ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 10 มีนาคม 2567 ครับ บัตรคนจนกลุ่มนี้ไม่ต้องสแกนหน้าจ่ายเงิน สามารถจ่ายได้ด้วยรหัส 6 ตัวเท่านั้น มาดูกันนะครับ คือล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาได้ประกาศนะว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไป 11 มีนาเนี่ยเวลาที่คุณไปซื้อของใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านร้านค้าธงฟ้าที่ใช้มือถือสแกนจ่ายแอปถุงเงินเนี่ยกลุ่มนี้จะต้องสแกนใบหน้า นั่นหมายความว่าไม่สามารถให้คนอื่นไปซื้อแทนได้แล้ว รหัส 6 หลักไม่พอแล้วต้องสแกนใบหน้า ยกเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยไปซื้อของณร้านค้าที่เขาใช้เครื่องรูดบัตรปกติเนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องสแกนใบหน้า คือสามารถใช้จ่ายได้เหมือนปกติเลย ก็แค่ใส่รหัส 6 หลักเท่านั้นเองในบัตรประชาชนนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ จ่ายเงินนะครับผ่านเครื่องรูดบัตรนะครับ คุณสามารถให้คนอื่นที่ไว้ใจหรือมอบให้เขาเนี่ยไปใช้สิทธิ์แทนได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณต้องไปซื้อที่ร้านที่ใช้แอปถุงเงินหรือว่าใช้มือถือรับเงินเนี่ย อันนี้จะต้องสแกนหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเคลียร์นะ ใครที่ไปจ่ายร้านธงฟ้าที่ใช้เครื่องรูดบัตรใช้ได้ปกติไม่ต้องสแกนหน้ากลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ